เอา
ขอคนละขอคนละที่
นู่นพายุ
คุณอย่าลืมเอาไปกินตอนเย็นด้วย
ได้
อันนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์แล้วกันนะนะ
อันนี้เนื้อทั้งหมูนี่แม่
โอ้
อะไรพูดไปทำไมนู่น
ปลาส้มมองแล้วปลาส้มปลาส้มว่า
เล่าไปไห
ขอมั่งขอมั่ง
นี่มันเริ่มกรอบแล้วนะเนี่ย
แกไปหามันคือปูนก่อน แกไปดูว่าปูนปูนจะหง่อยหรือยัง
ได้ได้แล้วนะ
มันแตกมาก
มันแตกปักปักปัก
มันแตกมากมันในตัวกูเนี่ยแตกมากตอนเนี้ย
เยิ้มเลย ร้อนมาก
มันมันเปรี้ยวออกมา มันเปรี้ยวออกมา
ปล่อยเยอะออกมา
เออพี่เดียว่างั้นแหละพี่เดียใช่
มันน่ากินมากเลยนะถ้าคนชอบกิน
แห้งอีกหน่อยลองอีกหน่อยเดี๋ยวเลยอ่ะ กินข้าวเหนียวร้อน
นี่ไงเนี่ยได้แล้วเฮีย
อันนี้เป็นเนื้อจากเนื้อวัวจากป่าเมซอนนะครับ
คุณ
อาครับแล้วมันมีหมูบ้าง
อันนั้นนั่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 น
มีอยู่เนี่ยหมูอ่ะเอามัน
นั่นนั่นนั่นโอ้โห
เค็มมากเลยครับ
เก็บไม่ได้
อันนี้ผมครับ
อันนี้ผมครับ อันนี้เค็มมากเลยครับ
เฮ้ย
ที่มีทำเด้อ
อร่อยอร่อยนี่นี่นี่ไส้ งามไส้ อันนี้เมนูอะไร
ไส้อะ
ไส้หยัก
เมนูจากประเทศอเมริกา
ไส้หยัก
มาครับพี่
พี่ก็มานี่ก่อน
แม่มากินหน่อยพี่
อะไรก็เมื่อกี้คุยอยู่
เนี่ยพี่มากินนี่ก่อน
รสชาติเดียวกันเป๊ะเลยครับ
เดี๋ยว มันไม่มีอะไรเหลืองๆน้ำน้ำเหรอ
มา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 นี่ก่อน
ผู้สื่อข่าวทุกช่องครับ
เวลา
มาให้กำลังใจแม่น้องชมพู่
เวลากินเสร็จเราก็เก็บอาวุธ
เอามายังอ่ะพี่
เก็บพูดด้วยนะ
เก็บอาวุธไว้ก่อน
มีพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวมันหาย
แล้วแม่เมื่อกี้ แกแวะไปดู
เฮ้ยเนื้อได้นะเว้ย
กินเสร็จแล้วต้องเก็บอาวุธไว้ด้วย
แล้วไว้นั่งตอนนั่งก็เป็นกระเป๋า
พี่กูไปไหนเนี่ย
อัว
ทำไมท่านผมวะ ท่านผม
ไม่แล้วมันมาไงอ่ะ
นี่น่ะ
แล้วมันไปไหนอ่ะ
ลงเตาแน่
อันนี้เนื้อนะครับ อืมอืม ผมว่ากินผมว่าเนื้อไม่ได้ เอา เอาแล้ว
ไหนแกต้องดูไหมว่า
ได้อยู่
คุณมาตรงนี้ไหมเราจะได้เปิดให้
มันแดงเกิน แดงไป
เชฟอัพเชฟอัพ
กินหนีครับ
ทีมงานนักข่าวนะครับ ทุกช่องนะครับ
นี่มันดีดเนาะ
มาให้กำลังใจแม่น้องชมพู่นะครับ
มาก็ต้องยกอันนั้นเก็บก่อนนะ
เปลี่ยนอาชีพไปเป็นพ่อครัวดีกว่า คิดว่าหนูจะเหมาะสุดแล้ว เชฟครับพี่เชฟมาจากไหนอะ
โอ้โห
ครับผม
เชฟมาจากไหนเนี่ย
import มาจากอเมริกาครับ
อเมริกาเลยโอ้โห
มิชลินหนึ่งดาวครับ
สุดยอดมิชลินหนึ่งดาว วันนี้มีเมนูอะไรบ้าง
ก็วันนี้ถ้าเป็น ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าไส้อะ
ใช่อะ
ไส้อะ ไส้อะ
ปิ้งไส้
ไส้ย่าง แต่น่าจะเป็นอาหารสไตล์แอฟริกาครับ
นี่นี่เนื้อเนื้อวากิวหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นเนื้อสัตว์เนื้อวัวเมซอน
มามาดูไหมอ่ะคลิปมา มีแค่นี้เหรอ เปิดให้นี่ เอา เอา